สวัสดีครับวันนี้มาติดตามดูผลงานนะครับการใช้สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดแปลงนาของป้าเองนะครับที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับหมักสารย่อยสลายไปได้กี่วันครับป้า
หมักไว้สิบห้าวันแล้วหว่าน
สิบห้าวันหวานนะครับ
สิบห้าวันหว่าน
อันนี้ป้าใช้รอบใช้รอบสองแล้วเนาะ
รอบสองแล้ว
รอบสองแล้วป้าเห็นผลยังไงครับรอบๆนี้ ดิน
คนเนี้ยดินดี
ดินดีนะครับ
อ่ารู้สึกว่าข้ายังไม่ข้าวดีดยังไม่โผล่
ยังไม่โผล่ครับ
เราต้องดูติดตามอีกทีนะแต่
ครับ
อืม
ตอนเนี้ยตอนเล็กเลยแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยก็ดูก็ยังไม่ไม่ค่อยเจอ
ครับเดี๋ยวเราก็มาตามดูป้าใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
เออใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาตามดูกันเป็นระยะไปหลังใส่ปุ๋ยแล้วก็ข้าวอายุ สองเดือน
ใช่
ขึ้นไปตอนข้าวออก
แต่ข้าวขึ้นเขียวเสมองามมากเลยเนาะป้า
อืม
ขึ้นขึ้น
เมื่อก่อนเคยมีปัญหาอะไรไหมแปลงแปลงนาป้าเนี่ย
มันก็มีปัญหาเรื่องตรงปลายนาน่ะมันจะไม่ค่อยขึ้นเป็นข้าวยืนต้นตายใบแดง
อ๋อช่วงปลายน้ำนู่นเนาะ
แต่แต่แต่ตอนเนี้ยขึ้นเสมอหมดแล้ว
อืม
ครับผม
ผลเนี่ยขึ้นเหมือนอย่างนี้ทั้งหมดเลย
อืม นี่ค่ะ
อืม
แล้วใส่
ทุกคน
โอเค
ใส่นี่มาได้สองครั้งไง
ครับ
อืม
ใส่สองครั้งปลายนาก็ไม่ตายแล้วล่ะ
ครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวย่อยสลายชำระล้างสารเคมีสารพิษที่ตกค้างในดินนะครับกลับมาเป็นปุ๋ยให้พืชเราแล้วก็แก้ปัญหาแก้ไขเน่าข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวยืนต้นตายตัวนี้เราแก้ปัญหาให้หมดเลย
ปรับสภาพฟื้นฟูดินเนาะ
ครับ อืม
นี่ค่ะทุกคนผลงานเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ครับตอนนี้คือที่เราเห็นผลคือดินนะครับ
ข้าวขึ้นเขียวงาม อืม
ดินดีขึ้นแล้วก็ข้าวขึ้นมาดีแต่ปัญหาเรื่องข้าวดีดเราต้องติดตามตอนข้าวโตนะครับเราถึงจะเห็น
ค่ะ
พอหว่านปุ๊บไปข้าวขึ้นเลย
นี่ค่ะ
ครับผม
เขียวงามมาก
ข้าวขึ้นไอ้นั่นเลยพอพอหว่านไปอ่ะ
ไม่มีแอ่งเลยแม่ป้า
ไม่มีเลยป้าแต๋วป้าแต๋วบอกว่าปีของมึงขึ้นสวยของกูอย่างเงี้ยก็บอกว่า
ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
เรามันเปลี่ยนแปลง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
ทำแค่
สวัสดีค่ะ
ไม่แก่เพราะว่าจะทำ